นะคะอ่ะ ต่อไปอ่ะไม่ใช่ต่อไปนะคะราศีสิงห์เขาจะเป็นคนที่แบบว่า เชื่อเลยสมมติครูบอกว่าแม่นางกวักดีเชื่อเลยเชื่อไม่ต้องมีติ่งค่ะกราบไหว้บูชาได้เลยแบบนี้ค่ะนะคะกราบไหว้บูชาได้เลยครูบอกว่าสวดมนต์ดีนั่งสมาธิดีนะคะอะไรดีโอ้ยสี่ชั่วโมงไม่ไหวหรอกพี่ลูกสามชั่วโมงนี่ก็คือแบบหมดพลังแล้วนะคะ ทีนี้ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า เชื่อเราได้ด้วย เชื่อแล้วเติมเต็ม พอได้ยินมาว่าเขาบอกว่าสวดมนต์บทเนี้ยดีนะ เหมือนมีคนป้อนเหยื่อเมื่อไหร่สิงห์จะงาบอะทุกคน สิงห์นี่เป็นคนที่ประมาณแบบว่า พอมีเหยื่อมาเขางาบเลยเขาไม่สนใจหรอกว่าเขารู้ว่าเป็นเหยื่อเขาเขากินได้เลยเขารู้ว่านี้เขากินเลยเขาจะเป็นประมาณนี้ไม่ได้สนใจว่าต้องมีเหตุผลว่าอุ้ยเนื้อมันก้อนน้อยไปเนื้อมันก้อนใหญ่ไปอย่างเงี้ยไม่เขากินเลยถ้าบอกอะไรดีเขาทำเลยถ้าบอกมูอะไรเขามูเลยถ้าให้เชื่ออะไรเขาเชื่อเลยทุกคนลักษณะนิสัยเขาจะไม่ไม่ต้องใช้ตรรกะเยอะ นะคะลักษณะของคนราศีสิงห์ แม้จะอยากเป็นผู้นำแม้จะแบบเก่งแม้จะกล้าตัดสินใจแม้จะมั่นใจในตัวเองก็ตามแต่ด้วยความเป็นสิงห์งาบอย่างเดียวนะคะใครบอกอะไรแล้วมันดีเชื่อแบบนี้ดีเชื่อเลยกินแบบนี้อร่อยกินเลยอย่างเงี้ยกินแบบนี้สุขภาพดีกินเลยมาลองซิอย่างเงี้ย คือประมาณสิงห์นี่คือชนน่ะทุกคนเสือสิงห์มังกรพวกนี้พวกชน นะคะ จะไม่แบบ จะไม่มันใช่ไหมมันดีจริงเหรออะไรแบบเนี้ยไม่ไม่เขาจะไม่คือเขาจะสุดอย่างเช่นบอกว่า หูเหรียญเนี้ยดีมากเลยนะไม่ต้องค่ะไป search หาบูชาเองเลยอุ้ยแม่นางกวักมีไหมคะแม่นางกวักแบบนี้มีอีกไหมคะโอ้ไม่มีแล้วทำเองเลย โอ้ราศีนี้เด็ดจริงสุดติ่งกระดิ่งแมวกับราศีนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ ลักษณะนิสัยไม่ค่อยจะเป็นคนแบบเฮ้ยเอาดีไหมวะอย่างนี้ดีไหมฮะโอ้จะดีเหรออะไรแบบนี้ไม่มีคือดีอะอย่างเงี้ยทุกคนลักษณะเนี้ยใครว่าดีเอาดี สู้ตายแบบนี้เลยนะคะประมาณนั้นเลยใครว่าดีดีอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเชื่อคนง่ายไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะนั้นนะคะไม่ใช่ลักษณะเชื่อคนง่ายแต่เป็นลักษณะงาบเลยอะไรใครว่าดีกูงาบเลยอะไรใครว่าดีกูปุ๊บเลยแบบประมาณแบบนี้ทุกคนเหมือนลักษณะว่าที่ผ่านมาค่ะอดีตของเขาจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ไม่ได้แบบว่าอุ้ยคนนี้ว่าดีอ่ะกูก็ดีด้วยก็ได้วะไม่ใช่ สมมติเขาบอกว่านี้ดีก็มันดีก็คือมันไม่มีเสียเขางาบเลยเขาจะไม่หาเหตุไม่หาผลไม่หาอะไรให้ปวดหัวจะไม่แบบคิดก่อนดีไหมวะอย่างเงี้ยไม่มีค่ะคนลักษณะลักษณะจะไม่มีแบบนี้สิ่งนี้คือเขาแบบพร้อมตัดสินใจอะค่ะแล้วเขาพิจารณาเร็วมากอันนี้ใช่ดีโดนเขาจะไม่แบบเออเอามานั่งทบทวนไม่มีถ้าเกิดเขาตัดสินใจแล้วพลาดเขายอมรับ ยอมรับแบบแมนมาก แบบเพราะเขามั่นใจอะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจตัดสินใจเขายอมรับมันได้ทุกเรื่องเขาตัดสินใจแล้วเขารับมันได้เอง แล้วเขาจะไม่มีติ่งอะไรแบบนี้คือเขาจะไม่มีติ่งข้างในเห็นไหมมันจะต่างกันนะทุกคนราศีแต่ละราศีมันต่างกันนะคะ เออ คุณครูพูดเพราะค่ะงาบเลย เออประมาณนี้นะคะจริงมากๆค่ะครูนั่นไงเห็นไหมแล้วค่อนข้างมั่นใจนะคะทำอะไรคือมั่นใจแบบอะไรประมาณนี้คือลักษณะจะเป็นคนกล้าตัดสินใจมั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดนานไม่ไม่ชอบคิดนานไม่ชอบ เฮ้ยก็ทำทำมันไปก็เชื่อเชื่อไปอย่างเงี้ยแบบอะไรที่ดีอ่ะเขาจะเชื่อแล้วเขาเอารับใส่ตัวไปเลยนะคะแล้วไปรับผลเอาข้างหน้าถ้าสมมติทำไปแล้วแม่นี่ยอมรับทำไมล่ะแล้วแมนด้วยแมนแบบนี้เลยนะเพราะว่าเขาเป็นสิงโตตัวผู้นะคะ ถ้าเขาผิดพลาดเขากล้ายอมรับแล้วแมนมากด้วยสมมุติแบบเขาเป็นคนทำผิดพลาดเขาจะยอมรับแบบนี้ค่ะนะคะ เขาจะยอมรับเขาจะแมนลักษณะเขาจะแมนตรงมากค่ะครูขอบคุณค่ะอ่าน้องออมก็เกิดอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วจะเป็นคนที่ไม่ว่าใครข้างหลังจะไม่แบบว่าไม่เสียบไม่แทงไม่อะไรใครแน่นอน เพราะว่าเขามีความแมนเขาจะไม่หยุมหยิมจะไม่นิสัยผู้หญิง จะไม่จะไม่แบบ ตรงไปตรงมาชัดเจน